มึงปล่อยมันไปกูอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะรู้จริงไหม
ถือว่ากูรู้นะแต่กูอยากปล่อยให้มึงโชว์
เฮ้ยเจโต้มาแนวเก่งซะแล้ว
ตากูนะ กูไม่หมุน กูไม่ตอบผ่านเลย ตอบไหมตอบ
เบนโคตรดังเลยรถเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ตอบไหม ตอบว่าตอบว่าเอา
ทะเลาะกันไหมเนี่ย
ไอบอลพูดดิกูง่วงชิบหายเลยวะ
เอาอย่างนี้นั่งนิ่งๆแล้วเดี๋ยวมันไปพากเป็นเปิดรายการ
เออนี่มึงให้เสือพูดเลยไอเสือไปเคยเป็นพิธีกร
เสืออะไร
เสือเลยเสือจัดการเลย
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับรายการ VLOGนี้มีคนว่าง
ตอนอยู่ทำอย่างนี้ปะ
ไม่ทำ
เต็มที่
เดี๋ยวอันนี้ พี่
โอเควันนี้รายการอะไรครับ
VLOGนี้มีคนว่างพี่วันนี้เรามาเล่นเปิดแผ่นป้ายกันซึ่งหมวดหมู่อะไรครับ
หมู่นกเขาครับ
ห้า โอเคอย่างแรกต้องขอบคุณนะครับนาติงที่ส่งเสื้อกรรมการ WWF มาให้ด้วยนะครับก็ขอบคุณมาก
ไม่ใช่มวยปั้มไม่ใช่มวยปั้ม
ย้ายไปนิดนึง
โอ้โห
เฮ้ยเปิดแผ่นป้ายแล้วมีสปอนเซอร์ไหมอันนี้
หนึ่งในใจคุณไม่ใช
ว่าไหนเป็นเบอร์ดี้หรือบัตต้าอะไรเงี้ยไม่มี
่
แต่ว่ามีได้นะ
ถ้ามีก็ดีครับ
เออมีได้
ถ้ามีสปอนเซอร์เข้าเนี่ยเดี๋ยวแผ่นป้ายพวกนี้แม่งจะเป็นรูปสปอนเซอร์เลย
มาเนี่ยมาพูดใกล้ๆว่ากาโตะมาคุยใกล้ๆ
โอ้ย
ได้เดี๋ยวชิบหาย
ว่า น้ำกาโตะเฉยๆน้ำกาโตะคุณก็เคยกินไอ้วุ้น
สนับสนุนโดยน้ำกันตก
ไอ้โดนตรงนี้แหละ
เดี๋ยว
ฮะ
กาโตะคุณกินสีอะไร
กวนจีฟ้าฟ้าสีเหลือง
โอเคเอออันนี้สีฟ้าโอเคนะบางคน
มึงเคยดูอันนี้ปะล่ะ
ไปกินสีอ่ะ
โอเค
โอเค
อยู่ๆก็ผู้ชมอาจจะงงว่าเมื่อกี้ฮาอะไรกัน
ตัดมาหัวเราะอีกแล้ว
มันเป็นฮาหลังฉากถ้าใครอยากดูสมัครบุฟเฟ่พรีเมียม
เฮ้ย
อุ้ย
ไม่ตัดต่อจะแบบมีมุกอะไรที่แบบสุ่มเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางอ่ะให้คนดูในนั้นเลยเพราะว่าเราจะเป็นจะต้องเอาค่า member ไปประกันตัว
โอเควันนี้จะเป็นหมวดหมู่รถยนต์ครับพี่
คือเกมเปิดแผ่นป้ายเนี่ยเอาจริงกูไม่เคยเล่นเลย
รถยนต์
ไอตอนนั้นที่พวกมึงทายไอแฟนมาแท้มึงไม่อยู่เหรอ
ไม่อยู่
ไม่อยู่เป็นอยู่ในป้ายไง
ใครอยู่วะ อ๋อมันอยู่ในป้าย
ครบ
กูเลยมีความรู้สึกเหมือนมากครบ
อ๋อ อยู่ในป้าย
อะไร
เฮียเหมือนเจอแป๊บเดียวละ แป๊บมาเป็นแมว
อยู่ในป้ายอยู่ในป้าย
แล้วจริงๆมีใครอยู่บ้างวะกูกับชินเหรอ
มึงหมักชิน
วันนี้จะเป็นในหมวดหมู่ของรถยนต์พี่
มันจะเป็นพวกรถบัส รถเบนซ์
รถเบนซ์รถเก๋ง
รถเก๋ง
รถเก๋งจักรยาน
รถไถปะจักรยานมอเตอร์ไซค์คือมาหมดเลยใช่ไหม
เอาออกเอาออก
นี่อุตส่าห์พูดแบบเป็นคำแล้วนะพูดไม่ได้เป็นมุกกันนะเผลอๆพวกเราไปดูไม่เคยมีมุกนี้เลยนะเว้ย
เอาออก เอาออก
พอมีแบบมีความรู้คร่าวๆเกี่ยวกับพวกนี้บ้างไหมพี่
ผมเคยเล่นเกมที่เกี่ยวกับรถแบบรถ JDM อ่ะแต่รถโดยทั่วไปเนี่ยพื้นฐานเนี่ยตัวผมเนี่ยเป็นคนไม่ได้ชอบเกี่ยวกับรถเลยนะของเล่นตอนเด็กก็ไม่ใช่รถแต่ว่าพอรู้ป่ะ
ก็คือถ้าเกิดเป็นยี่ห้อที่เคยผ่านตามาก็จะ
GT ป้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
โอ้ยก็
GTR ไอ้เหี้ยก็ไม่มีใครขัด
ตอนแรกคิดว่าไอ้เหี้ย ลึกเหมือนกันนี่หว่ากูไม่รู้เลย
ผมกำลังจะพูดคำนี้เฮ้ยเฮียพี่เขารู้ลึกจังวะ
เออ เชี่ยเพราะเวสป้ายังมีเลย
เออ
ใช่อ่ะแล้วพี่บอลน่ะ
ใช่ป่ะโอเค
ไม่รู้
พี่บอลแบบมีศึกษาดูเรื่องรถอะไรไหมเพราะตัวเองก็ซื้อรถใหม่ด้วยอะไรเงี้ย
ถนัดสบายเพราะผมมาชอบแบบเปิดกระโปรงบ่อยอยู่แล้ว
กระโปรงรถ
กระโปรงรถ
มีทั้งกระโปรงผู้หญิง <laughs> ทั้งกระโปรงรถเอาอะไรดีวะกระโปรงรถ
มุกซ้ำมุกซ้ำ
เออกระโปรงรถชอบไปดูนมหนู
อ่ะ โอเคแปลว่าก็พอมีความรู้เห็นบ้าง
พอมีครับเมื่อก่อนอยู่เกี่ยวกับอู่รถบ้านผมก็ทำอู่รถด้วยอะไรเงี้ยก็เลยเป็นพวกรถบัส
รถเบนซ์
รถเบนซ์
รถเก๋ง
รถเก๋งหายทั้งดุน
เฮ้ยอีสันรุ่นนี้รับเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
โทรมาเหรอ
อ่ะแล้วไอเสือพอมีความรู้ไหม
ไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยรู้เรื่องรถ
โอเคโอเคแล้วพี่สายพี่
ไอ้นี่รู้เลยนี่เสียน
นี่รู้อยู่แล้วแหละเพราะว่า
ไอ้นี่
เฮ้ยพี่เพราะพี่
บ้าน
ไม่รู้
รู้
เปลี่ยนรถบ่อย
เขาเป็นผู้หญิงแบบสายตีนผีอีเหี้ยขับรถเร็ว
ไม่
โอ้ยวันนี้เพิ่งนั่งมาหงุดหงิดคันหน้าโอ้ยโอ้ยขอเข้านิดเดียว
เคยเห็นคลิปไอ้นั้นไหมล่ะขับตามไปเราจะถ่ายทะเบียนไอ้ฟอร์ดที่มันชักปืนยิงอ่ะ
โอ้ยเพิ่งดูเมื่อกี้ มึงเข่าไวจังวะ
ครับ
กูเพิ่งดูเมื่อกี้เลยนะ
โอเคก็รู้เบื้องต้นแต่ในเนี้ยก็คือมันจะเป็นยี่ห้อรถยนต์จะมีทั้งใหม่และเก่ายากไม่ยากปนกันไป
อือฮึ
ออกลูกนักเลง
คือคะแนนอ่ะมันจะนับเป็นถ้าเกิดคุณตอบได้คุณจะได้1คะแนนแต่ว่าถ้าเกิดคุณตอบผิดอ่ะ
ออกลูกนักเลง ออกนักเลงเฮีย
เอานักเลง
ครั้งแรกก็คือต้องหมุนก่อนใครได้มากสุดจะเป็นคนแรกและใครได้น้อยสุดจะเป็นคนสุดท้าย
เอ๊ะเบอร์อะไรสิ
17
เน
ไอสัตว์เบอร์หนึ่ง
่ เบอร์หนึ่ง
โอ้โห
สี่
18
18
9
เลข5อุ้ยมันเกิดหมูต้นพอดีเลย
เลขห้า
เบอร์5
มันเกิดเลยนะเนี่ย
นำโชคเหรอ
นี่เลขอะไรบอล
5
โอ้โห เฮียเลขอื่นได้ไหม
แอบกินมันไม่เห็นได้กินอะไรเลย
มึงเอา 6ก็ได้ 6 ก็ได้เอ๋เจ้า5
7
7
7
7
ผมคนแรก
เสือ 1บอล2หมูเติ้ล3กู4
แล้วเรามีบทลงโทษอะไรปะ
มีไม่ต้องห่วง
อ๋อมีเตรียมมาแล้ว
อุ้ยไม่เล่นดีกว่า
อ้าวไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วพี่มาครึ่งขาแล้ว เบอร์19 ครับ
19
โอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ยชัดเลย
ไอ้เหี้ย
อันเนี้ยน่าจะเป็นหางวัวแน่ๆ
ตอบเลยไหม
พี่เลย
เฮ้ยมันยังไม่ถึงมันต้องเรียงไม่ใช่เหรอ
ไปเลย
กูรู้แล้ว
อย่ามาอย่ามาเอ้ย ตอบดิ
เดี๋ยวตอบ
20 โอ้ยบอลตอบเลยปะ
20
ฮอนด้า
ตอบปะ
ตอบไหม
ตอบไปเลย
เฮ้ย
ผิดครับ
ผิดเอา-1
17
กูรู้แล้ว
ตอบเลยโตโยต้า
โอ๊ย
เฮ้ย
โอ๊ยจะตอบ
โอ้โหไอ้เหี้ยมันก็แดงๆกันน่ะ
อันนี้คือเห็น curve ถูกป่ะ เห็น curve ใช่ป่ะ
มันไปเอาขอบฝั่งนี้ไง
ฮะ คือเอาจริงก็เดาก็คิดว่ามันน่าจะโตโยต้าป่ะวะมีแดงๆวงๆอย่างเงี้ยอย่าตอบถ้าไม่ชัวร์ใครที่พลาดไปแล้วมึงแก้ตัวนาน ในหนึ่งแผ่นป้ายเนี่ยมึงจะได้แค่1คะแนนได้บวกแค่บวก1แต่มึงจะลบแบบ สมมติมึงดื้อจับ
ปัญหา
เออ
เบอร์8อุ้ย
ไม่รู้ไม่มีทางรู้แต่กูรู้แล้ว ถ้าเปิดอีกอันหนึ่งกูรู้ว่ากูชัดเลย
อีก3ป้ายเลยนะ
ไม่รู้
ไปถึง
เฮ้ยพี่รู้ได้ไงวะ
เออมา
วันๆกูนั่งดูยี่ห้อรถกูเป็นคนงานเนี่ยเปิดยี่ห้อรถดูไม่ดูรถนะดูยี่ห้อรถดูโลโก้
ชอบศึกษาแบบพวกตาแบรนด์
กูชอบดูโลโก้
เออ
9
9
โอ้โหชัดกูตอบ
ผมว่านึกชื่อมันไม่ออกเว้ยแต่ผมมันนึกโลโก้มันออก
ปล่อยไปมัน
5
ก็ไม่รู้หรอก
4
เขารู้
เขาไม่รู้
เขารู้
เขาไม่รู้
2
เขาไม่รู้เชื่อกูดิ
ขอตอบ
ตอบว่า
นิสสัน
ผิด
โว้ยเอ้ย
-1ไปซะ
ทีนี้ก็เสร็จมีคนมาเท่ากู
14
14โอ้โห
น่าจะเห็นแล้วปะ
มึงจะรู้เหรอไอ้บอล มึงไม่มีทางรู้เพราะมันไม่ใช่ยี่ห้อทั่วๆไปมันเป็นยี่ห้อที่ลึกลึกมากต้องสำหรับคนที่มีรสนิยมเท่านั้น
เดี๋ยวครบถ้าเกิดครบรอบพี่เติ้ลแล้วพี่เติ้ลยังไม่ได้ตอบอ่ะผมจะใบ้ให้นิดนึง
มึงปล่อยมันไปกูอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะรู้จริงไหม
ถือว่ากูรู้นะแต่กูอยากปล่อยให้มึงโชว์
เฮ้ยเจโน่มาแนวเก่งซะแล้ว
เฮ้ยถ้ากูไม่เปิดกูได้2คะแนนไหม
แต่ถ้าเกิดผิด-2ด้วยไหมอ่ะต้องถามคนอื่นด้วย
เอาไหมเอาไหม
ได้
ได้
เอาไหมโอเคมา
ก็ได้เพิ่มไป
บอลใจนี่ไหม
ไม่ให้มึง
ตากูนะ ตากูนะ กูไม่หมุน กูไม่ตอบผ่านเลย
ไอ้คุยไอ้เหี้ย
ไอเดี๋ยวขอลองเล่นของหมุนดีกว่า
ไอ้เหี้ย
ไม่รู้
เบอร์4ผมตอบ
ว่า
ยอมได้ยอมได้
ไม่
ผิด โอเค
อันนี้คืออยากลองใช่ไหม
มุกเล่นมากไปโดนเลย
โอเค รอบนี้ก็คือวนมาครบรอบหนึ่งแล้วคำใบ้ก็คือความจริงอยู่ตรงกลาง
โอ้โหชัดเลยเฮีย ชัดเลย
เอาแค่เอาแค่
เฮีย
สอง
ครับสอง
อ๋อ
ตอบไหม
-1แน่เลยว่ะ
ตอบไปเลยตอบไปเลยตอบไปเลยลอง
ลองพี่ต้องลอง
ไม่ตรงนี้-1หมดแล้วพี่จริงๆ
จะได้ผ่านในข้อนี้แล้วที
เออยังไงแต้มก็เท่ากันทุกคนล้างไงเหมือนล้างตอบเลยตอบเลย
อันนี้ศูนย์นี่
เอ้ยพูดทำไม
แล้ว-1หมดอะเข้ากับแม่ได้1คะแนน
หัวหมอเหรอหัวหมอวะเนี่ย
อะไรนะ มึงก็ออตามมึงไม่คิดเลยเหรอ
มันเป็นตัวอย่างเงี้ย
เอออย่าไปจริงจัง
ฮุนไดอ่ะตอบ
ตอบว่าฮุนไดเป็นคำตอบที่
เหี้ย
ผิดครับ
ผิดครับตัดไปแล้ว Honda Hyundai Hyundai Honda ตัดไปแล้ว
ไอตัวเฮดหมดเลยนะ Honda Hyundai
โอ้โหไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
ไอ้ที่ไม่แน่นะมึงอาจจะมี
อยู่คำใบ้อยู่นะ
เมื่อ เขาจะมีชื่อยี่ห้อเขียนตรงเลข5
ไม่
เสือตอบไหม
เสือ
เสือพี่ชายรู้พี่ชายบอกให้อะปะ
ได้มา
มา
เอ้า อยู่ดีก็ว้าเว้ย
จริงเหรอ
เออ
เฮียรอซื้อกูปะเนี่ย
พูดจริง
ครอบครัวเนี้ย
ตอบเลย
ตอบว่า
มินิ
ผิด
จำไว้นะจำไว้นะ
ถ้ามึงอะ
กูอยู่ในครอบครัวอะไรวะเนี่ย
15
โอ้ยเฮีย
เฮ้ยไม่แน่นะเขาเขียนยี่ห้อ
ขาวพอกันเลยสัตว์
รู้บอลมา
ผ่านไปเรื่อยๆคะแนนกูเหมือนจะนำแล้ว
เอาอีกแล้วรู้อีกแล้ว
มึง
คือนึกออกแล้ว
โอ้ไม่
อ่ะบอลตอบไปก่อน
ยังอยากดูความสามารถของเติ้ลว่ามันยัง
แต่ยังตาเหมือน
เอ้ย
11
11
มันอาจจะมียี่ห้อเขียนตรงนี้จริงๆอ่ะมันไม่ใช่ว่าความจริงอยู่ที่โลโก้ตรงกลางหรอกมันคือชื่อยี่ห้อเลยความจริงอยู่ตรงกลางมึงรู้จักรถยี่ห้อ เรียวเซ็นเตอร์ไหม ตอบเลย
ตอบว่า
ไทยรุ่ง
ผิดครับ
ไม่ใช่ไทยรุ่งเหรอ มีป่ะรถยี่ห้อเนี้ย
มันมีไหม
มีใช่ไหม
มี
ไทยรุ่งนะ
เป็นรถของคนไทยอ่ะคำใบ้ต่อไปนะครับรถกระบะยอดนิยม
เป็นรถ
เอา2 คะแนนได้ไหม
ไม่ได้กดไปแล้วกดไปแล้ว
เอาไม่ดูได้ไหม
เบอร์7เบอร์7
เบอร์เจ็ด
เบอร์ 7 เบอร์7
เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ด
เบอร์เจ็ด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 
เบอร์ 7 เบอร์7 เบอร์7
เอางี้วัยรุ่นรุ่นใหม่ยุคใหม่อย่างเราเนี่ยก็คือต้องยึดหลักประชาธิปไตยแล้วถูกต้องไหม
เออ ได้
เฮ้ยเดี๋ยวนะถ้ามันผิดแต่มัน-2เลยนะ
ครับ
แต่ถ้าเขาถูกไง
แต่เขาถูกไงแต่เขาดูเขามั่นใจแล้ว
กลายเป็น -3นะ
แต่เขามั่นใจแล้วดิ
ไง
ถ้าถูกเต็มที่มันก็ได้แค่1คะแนน-1กลายเป็น0 0กลายเป็น1คะแนนไม่เอาไหมเลข7เอาไหมเปิดไหม
ไม่เปิด
ตอบเลย
ไม่เปิด
ตอบ
ตอบว่า
รถกระบะยอด
นิยม
นิยม
คือ
อีซูซุ
ถูกต้องครับ
2 คะแนน
มันมีสองรุ่นไง
บอกแล้วว่ามันอยู่ตรงกลาง
โอ้
แป๊บนึง
ยี่ห้อมานานแล้วอ่ะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยอย่าดูนั้น
เดี๋ยวนะเบนเอาจริงไอ้กติกาไม่เปิดไม่อะไรเนี่ยมันไม่มีในกติกาที่พูดไปตอนต้นนะถูกป่ะ
ใช่
ใช่
คือ
เพราะฉะนั้นพี่ชายก็ได้แค่+1ไง
มันเป็น ใช่
มันหลอกเฮ้ยแล้วมันเป็นที่ของเราเว้ย ประชาธิปไตย
ได้เว้ย
บอกเอง
ก็ที่จริงเมื่อกี้เปิดแผ่นป้ายแล้วด้วย
มันมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ขลังสิวะ
ใช่ไหม
อ่ะ ปิดเกมตรงนี้เราไม่ต้องถ่ายแล้ว
โอเคเดี๋ยว
บวกแค่1คะแนนไม่งั้นงง
อะไรโอ้โหบุตเติ้ลทุเรศมากเลยอ่ะ
จริงไหมล่ะเสือ
เสือ
จริงไหมบอลไอตอนที่ฉันไม่เปิดแผ่นป้ายแล้วตอบอะถ้าฉันเผลอตอบไปนะเชื่อไหมเกิดอะไรขึ้นพวกแกก็ทำแบบนี้กับฉันเหมือนกัน
ไม่ทำเพราะฉันบอกเอาดิเอาดิได้เพราะมันไม่รู้เพราะฉันรู้ว่าแกไม่รู้ก็เลยบอกเออได้
ทำ
อันนี้ที่แพ้ชวนตีเพราะว่ารู้ว่าตัวเองต้องแพ้
คนอย่างแก
ยอมแพ้ไม่ได้
คนอย่างแกสุดท้ายจะแพ้
คนอย่างนี้ยอมแพ้ไม่ได้
ไอ้บอลช่วยกูพูดหน่อย
ตอนแรกเหมือนเล็กก็ว่าจะมากูบอกแล้วอย่ามาอย่ามาที่นี่
เชื่อ กูพูดหน่อยบอล
อย่ามามันจะเป็นแบบนี้แหละกูเข้าใจแล้ว
กูว่าแล้ว
โอเค
เอาก็ตามนั้นให้เขาไป
ถ้าผมซื้อลอตเตอรี่แล้วผมเอาผมไม่ดู แล้วออกวันผมได้2เท่า
เอาเลยพี่นุ้ยเคลียร์พี่ตังเลย
อัปเดตคะแนนตอนนี้เติ้ล0
ใช่
-1 พี่
เติ้ล -1 บอล
ครับ
-1
-1 เสือ -2 ทราย0ตอนนี้คะแนนอัปเดตประมาณ
อัปเดตคะแนนค่ะคุณผู้ชมทราย2ถูกไหมไอ้ทราย 1
โอ้เพิ่มไปอีก
โอ้โหคุณผู้ชม
พอเลยเอาเลย
เหมือนแบบเอา GM มาเล่นข้างๆอ่ะทำไงดีวะ
เดี๋ยววันที่มึงถ่ายความรู้นะกูจะไม่ปล่อยแม้แต่ข้อเดียวเลย
กูไม่เคยปล่อยอยู่แล้วอะ
ที่สกิลเนี่ย
<laughs> กูไปดูอะไอ้เหี้ยเจ็บ
โคตรอายเลยสัตว์ โคตรอายแล้วมึงแบบ โอ้ตันโอ้ยเฮีย
โอเค เป็น1คะแนนก็ได้ทรายเป็น1คะแนน
เสือพี่ใจช่วย
พี่ทรายตอบได้ใช่ไหมพี่
เอาอีกแล้วเหรอ
พี่ใจช่วยพี่ใจรู้
12
2
โอ้โห
โอ้โหรู้เลย
มีแต่ขาวดำว่ะ
ยี่ห้อรถชนิดหนึ่ง
ไม่รู้อย่างน้อยอะกูก็ไม่ที่โหลอะ มึงจะโดนมันหลอกซ้ำหลอกซ้อนปะล่ะ
โอ้ย โดนล่อซื้อไอ้เสือ
พี่บอลไป
7
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ย อย่ามาห้าแน่เลย
โอ้ยกูรู้กูบอกให้ปะ
ได้แล้วตอบไปสิว่าอะไร ไหนเราบอกไปสิ
ออกมาเลยมาเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยว
กูช่วยมึงนะ
มึงดูดีๆนะ
กูช่วยมึงนะ
มึงไม่แน่นะ ไอ้เหี้ยมันออก
อันนี้
ไอ้นี่
2ยี่ห้อนะ
กูช่วยมึงนะ
กูแค่อยากให้มันแบบว่าเสริมความมั่นใจกูว่า
อันนี้กูช่วยมึง
อย่ามาห้าหรือ
มัน
อันนี้กู
เปล่า
มันออก2ยี่ห้อ
ช่วยมึง
ลอง
นะ
ดู มึงถ้ามึงมันเอาฮานะ กูฮาไปแล้วดอกแรกก็พอแล้วตอนนี้อยากประคองเหมือนคะแนนเพื่อน
เอาหาอีกเอาหาอีก
มัสด้า
ถูกต้องครับ
ไม่ออกเบนซ์วะ
ถ้าเบนซ์คือเอาฮาไอ้เหี้ยมึงเอาป้ายเอาหมุนนะ
ไอ้เหี้ยไม่ใช่อันนี้รถยี่ห้อโมโมทาโร่
ใช่
เดี๋ยวผมตอบเลยได้ปะผม
ได้ตอบเลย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 ถ้าตอบถูกเพิ่มให้10
เอาดิ
คะแนนเลย
ตรงกลางเลยอะ
ตอบเลย
แล้วตอบผิดลบเท่าไหร่
-10
ดีนะกูถามก่อน เบอร์13
13ครับตรงกลางเลยน่าจะเห็นนะ
โอ้ยเฮ้ย
ตอบเลย
แล้วก็ใจ
แม่งเบียวเบียวเบียวยี่ใครแม่งแปะมาเบียว
ไม่กลางด้วย
เออมันเสือกเอียงไง
เขียนมาหาป่ะ
มึงรู้จักแต่ยี่ห้อเดียวเหรอไอ้เสือ
ผมตอบเลย ฮุนได
ไม่ใช่
แล้วอะไรแล้วคืออะไร
เฮ้ยอะไรเหี้ยอะไรล่ะ
โอ้ไม่เห็นอะไรหรอก
ขอตอบครับผมฮอนด้า
ใช่ครับ simple เลยอ่ะแต่แค่วางโลโก้เบี้ยว
ไม่
ไม่เบี้ยวเบี้ยวเบี้ยว
ตรงเละเลย
เบี้ยวซ้ายเล็กกว่า
เห็นได้ไหม
เบอร์หนึ่ง
เอา ไป
ตอบเลยครับ
มึงไม่ตอบเหรอ
พี่ตอบได้ไหมล่ะเอา10 คะแนนอ่ะ
เอา10 คะแนนบอล
15ไป
ถ้าผมตอบถูกได้2 คะแนนใช่ไหมถ้าตอบผิดลบ2กูว่าตอบเผลอๆแม่งถูกยี่ห้อแม่งเล็กนะ ขอบไม่มีเฮียเลยแปลว่าไม่มีกรอบกูวิเคราะห์เริ่มใกล้แล้วยี่ห้อรถที่ไม่มีกรอบ <coughs> กูดูจากที่เอามาเนี่ยแม่งเป็นรถยอดนิยมทั้งนั้นรถยุโรปยังไม่ออกเลยอันนี้เป็นข้อที่5แล้ว <coughs> ข้อนี้ยังคงจะเป็นรถญี่ปุ่นอยู่กูตอบเลยมิตซูบิชิ
เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแน่ ออกจริง
ฉันภูมิใจในตัวแกจังเลยอ่ะแกเก่งมากอ่ะพวกเราว่าไงไม่ต้องให้เติ้ลไหม
ไม่ได้
ได้ไม่ต้อง
ไอ้เหี้ยคือทั้งประเทศรุมประนามพวกกูขนาดเนี้ยเออ
16
กูจะเอาจริงนะตอบไหม
-1ใช่ป่ะถ้าตอบผิด
เออ
อ่ะ หมุนเลยมึง
ชนะได้ เสือ
เสือหมุน
ให้ลูกชายก่อน
เบอร์10
เฮ้ยกูรู้กูตอบให้ไหมเอาปะเอาปะ อันนี้ไม่แกล้งจริงมึงคิดดูว่ารถเอเชียออกไปเกือบเยอะแล้ว
พี่มันไป
ไอ้เหี้ยทำเหมือนจะตอบ
เยี่ยมนาน
เบอร์3
เฮ้ยมีสิทธิ์อาจจะเห็นเบอร์3เบอร์3
3กูจะแม่งลามไปถึงนู่นเลย หรือโลโก้มันสีดำนะ
ไม่รู้อ่ะ
อย่างยากอันนี้น่าจะไปทางแบบว่า
ทางลาดดี
ทางการ เอาเลย
นะ
6ครับ
ครับ
แต่สีดำไม่
19
แปลกว่ะ
ไม่รู้เลยอันนี้
ทีมงานถึง
มีคนทางบ้านพิมพ์มาแล้วว่ารถเหี้ยเนี่ย
บอกว่าเหี้ยอะไรครับ
ได้ยินไอ้นี่ไหม
คอมเมนต์
ผู้ชมทางบ้าน
ใช่
ตอบไหมตอบ
โคตรดังเลย
ตอบไหมตอบว่าตอบว่า
ทะเลาะกันไหมเนี่ย
ไม่ตอบ
ไม่ตอบมาเสือ
ขอหินหน่อยครับ
เป็นรถสูงครับ
ไอ้เหี้ยเอ้ย เร็วเร็วเสือ โดนกูก่อนโดนกูก่อน
กูจะรู้อยู่แล้วแต่กูดูหู
ถ้าแบบรถสูงอะผมแม่งมีแค่ช้อยเดียวเลย
จะบอกให้เสือมาเร็วเสือตอบ
เนี่ย คนเหี้ยเลย
เสือตอบ
ไม่กลายเป็นสองช้อยแล้ว
มึงก็เลือกอะไรดีดิ
ทำไมชีวิตกูต้องเจอแต่อะไรแบบนี้วะทำไมชีวิตกูต้องโดนลุมตลอดเวลา ถ้าใครดูช่องมันนี้มาตลอดอ่ะจะเห็นว่ารู้ว่าทุกเกมอ่ะผมแม่งชอบโดนลุม
เอาตีตื้นเร็วๆแล้วให้มันเป็นลุ้นข้ออื่น
จากตีตื้นกลายเป็นลงหลุม
เอางี้
หลอก
เสือกูพูดจริงอันเนี้ย
มึงเสียคนเพราะเขาเท่าไหร่แล้ว
กูช่วยมึงเสือ
ตอบดีตอบเลย
ตอบเลย
ตอบว่า
จี๊บไป
ถูกครับ
ทำไมถึงทำอย่างเงี้ย
มึงคิดว่าถึงมึงเหรอ
ไม่รู้
รถสูงมีแค่นี้หลายๆอันชอบไปก๊อปเขาเพราะเขาเป็นแบบเจ้าผู้นำรถสูง
ไม่รู้ไอ้เหี้ยรถสูงมึงรถเคน มึงตอบรถเคนเลยมึงอะ
สัตว์แม่งสูงมาด้วยดีกูไม่เอาบ้านจันทร์ด้วยอ่ะ
กูนี่แม่งต้องใช้ความสามารถอะ เหี้ยดวงอะไรก็ไม่มีใครช่วยแบบโดนลุมเหี้ยประเทศนี้แม่งคนเก่งแม่งอยู่ยากว่ะ
13
กลางเลย
ไปพ่อลูก
วันนี้กูเพิ่งพูดรถยี่ห้อนี้ไปจำได้ปะ
จำได้ กูลืม เขาอ่านว่า เบลลี่เบลเลียน
ลองตอบดูอาจจะแบบชื่ออาจจะแบบคล้าย
ๆเบลลี่
อ่านว่าอะไรนะพี่
เบลลี่
ถูกต้องครับ
ต่อไปตากู จากที่กูวิเคราะห์แม่งรถยุโรปมา2อันแล้วอันนี้ไม่ต้องเป็นหมวดหมู่ยุโรปแน่นอนจี๊ปอะเป็นรถที่มันเท่แล้วมันชอบเบลลี่เนี่ยก็เป็นรถที่เท่แล้วคนชอบเยอะงั้นต่อไปอ่ะมันต้องเป็นรถที่เท่แล้วคนชอบเยอะ
เอางี้ปะถ้าแกตอบได้นะ5คะแนน5คะแนนแล้วถ้าตอบผิดลบ5คะแนน
เชี่ยเล่นกับ GM จริง
โคตรเฟ้อเลยอ่ะ
เหมือนเล่นกับ GM อ่ะ GM แจกคะแนนอ่ะ
แม่ง คะแนนแม่งเฟ้อชิบหายเลยกูเป็นประชาชนที่ประคองคะแนนขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ยแต่นี่แม่งบิดขึ้นบิดลง
เสียภาษีอ่ะ
ฉันว่าต่อไปอ่ะมาซาลาติ
ไม่น่าใช่มาเซติเพราะแรกแม่งจี๊ปมาเบลลี่ถามว่าหมวดหมู่คนคิดเนี่ยมันคิดจากอะไรมันต้องคิดจากรถที่มันชอบ
BM
และคนที่เป็นคนคิดคือไอ้เบนซ์
ไม่ใช่
แจกันเป็นคนคิดเหรอจี้ใจดิเมื่อกี้หน้าเจือนเลยแจกันต้องเลือกรถยุโรปที่แจกันชอบและพี่ดูหน้าแจกันอ่ะพี่ตอบเลยว่าโฟล์คสวาเกน
คือหน้าเหมือนรถบุ๊ก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ลบลบ ลบ โคตรสวยเลยเฮีย โคตรสวยชีวิตไอ้เหี้ยปากห้อยเล่นมุกแค่นี้ก็ได้เธอไปถามเขาว่าใช่หรือเปล่าด้วย
แต่เมื่อกี้จะ5ไม่ใช่เหรอ เอา5หรือเอา2
ตอบ
แต่แม่งฟุกกันนะไม่เท่นะพี่เวลาทำได้
เออได้เป็นเท่
มึงคิดดูกูจะชนะไงกูต้องวัดดวงกับทางนี้เพราะกูโดนสังคมกดดันเข้าใจไหม
อาศัยโชคแล้ว
20ครับ20
มันโค้ง มันไม่ใช่เหลี่ยมแล้วอันเนี้ย
ตอบไหมเฮียไม่ต้องวิเคราะห์ช่วยเขาวิเคราะห์ลงมือ
ไม่เอาไปเลย
ไม่เราเสือ
ใช่เพราะยังไงเติ้ลมันก็
11ครับ
อาจจะแพ้แล้วก็ได้
เฮ้ย โอ้โหเฮีย
อันนี้เป็นรถยนต์อย่างเดียวถูกไหมรถยนต์
วูซาเช่ปะเนี่ย
จะตอบไหมล่ะไม่ตอบก็ยังไงไม่ตอบข้าม
ไปซะไป
5เฮีย กูนิ่งๆไว้ก่อนดีกว่าเพราะรู้สึกว่ากูนำอะ
ข้ามยังพี่
ข้ามแล้วแมว
ข้ามกูตอบ
ให้เติ้ล
พอช
ใช่ครับ
เฮ้ย นั่นไงโอ้เอามันเล่นโอ้มันมาแล้วโอเค
เป็นตัวบี
ไปมึงนะ
โอเค
ไปมึงนะเอาเขาไม่ลงจริงๆ
พี่บอลหนึ่งป่ะ
ไม่ต้องใช้ทางอย่างนี้เสมอไปอ่ะ
แต่เมื่อกี้แม่งมอง
ใช่พี่พยายามมองอย่างนี้อยู่เนี่ย
พวกมึงพยายามเหรอกูเนี่ย
โวยวายอะไรได้เงินล้านเหรอ
เฮียแล้วมึง เสือพี่บอกเสืออย่าให้มันชนะ
เฮ้ยเร็วไอ้เหี้ยไปเก้าเอง